สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะมา พาแกะตัวอย่างนะครับFast and Feel love นะครับหนังของพี่เต๋อนวพลนะครับ ซึ่ง มันมี สิ่งที่พิเศษยังไงนะครับ ก็เมื่อเช้านะครับ ผมเล่น Facebook อยู่นะฮะ มันมีการแชร์เยอะมากนะครับไอตัวอย่างเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่จริงๆแล้วก็คือผมมาดูหนังพี่เต๋อเกือบทุกเรื่องนะครับ ตั้งแต่Marriage is Happy นะครับ คือยาวทุกเรื่องเลยนะ ผมดูของเขาหมดนะครับ จนตัวอย่างเนี่ย ผมเห็นฟอนต์แล้วแบบ เฮ้ยมันทำไมมันทำเหมือน Fast จังวะ นะครับ ผมก็เลยลองดูนะครับ ก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันทำให้ผมประหลาดใจนิดนึงก็คือว่า ตัวอย่างมันมีการ เผยให้เห็น อะไรต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวนะภาพไม่ขึ้น คืออะไร โอเค ตัวอย่างนะครับ มันทำให้ผมเห็น อะไรหลายๆอย่างนะครับ โอเค เมื่อกี้ภาพไม่ขึ้นนะ มันทำให้ผมเห็นอะไร ตัวอย่างนะครับ มันทำให้ผมเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ลองดูนะ เริ่มจากอันนี้คือปกตินะครับ จนฉากนี้ ผมสะดุดตาตรงฉากนี้ครับ เพราะว่า เดี๋ยวนะ เพราะว่า นี่ครับ การแต่งตัวของเขานะครับ มันเป็นเหมือน เดี๋ยวสถานที่ก่อนนะ สถานที่มันเป็นเหมือนประเทศจีนอะแดงๆนะครับ มีความเป็นจีนนะ เป็นกีฬาสแต็กนะครับ แต่การแต่งตัวของเขาเนี่ยมันสะดุดตาผมมาก เพราะว่าการแต่งตัวของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือน บุคคลหนึ่งนะในหนังที่ผมเคยดูนะ วันนี้ เหมือนเลยอะ Forrest Gump นะครับ คือใช่นะครับ คือเขาเนี่ยแหละ ดูหมวกดิ ดูหมวก ดูเสื้อเชิ้ตดิ เพียงแต่ว่าคนเนี้ย คนนัดเนี่ยครับ เขาไม่ได้ติดกระดุมนะ ไปต่อนะ ไปต่อนะครับ โอเค ก็มีเด็กพูดนะครับ แต่เพลงที่มันเลงเนี่ย ตึง ตึงเนี่ย ผมก็ยังสะดุดหูอยู่นะ เฮ้ย คุ้นๆจังวะ ทำไมมันคุ้นๆหูวะ หรือไม่ใช่วะ จนฉากนี้ครับ เกิดขึ้นมานะ เดี๋ยวคอยดูนะ อันนี้เป็นโลโก้ GDH นะครับ โอเค เป็นคุณพี่นะครับ ในบ้านนะหันมา ก็ยังไม่มีอะไรนะ ผมรู้สึกว่ามันก็ยังปกติอยู่นะ เพลงยังมาเลงอยู่นะครับ โอเค มีความเป็นพี่เต๋อนวพลนะครับ เล่นใหญ่นิดนึง หมวกโคตรชัดเลย Forrest Gump นะ นี่จนฉากนี้ฮะ ฟอนต์ที่มันแบบ ทานเข้ามาเนี่ย ฟอนต์ที่มันทานเข้ามาเนี่ย บวกกับเพลงนะครับ ขึ้น ชัดเจนครับ เมื่อกี้นะครับ Star Wars Force Awakens แน่นอนครับ ภาค Force Awakens นะครับ แน่นอนนะครับ ลองไปฟังเพลงบรรเลงของเขานะครับ แล้วก็ฟังอันนี้นะชัวร์นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปอันนี้คือฉากนี้ครับ ผมดูตอนแรกเฮ้ยคุ้นตาจังวะ มันใครวะ โนแลนเหรอ โนแลนเรื่องอะไรล่ะ เรื่องอะไรล่ะ แล้วทีนี้กล้องเขาก็แพนไปตรงที่แก้วครับ คือโนแลนหนังหันหลังเยอะนะครับ มีโปสเตอร์แบบหันหลังเยอะ Inception อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่เรื่องที่เด่นของเขานะครับ ที่มีการแพนแล้วไปหา subject นะครับ ก็คือเรื่องนี้กันนะไม่ใช่ เรื่องโจ๊กเกอร์นะครับเรื่อง The Dark Knight นะครับ ในโจ๊กเกอร์นะครับ นี่คือแม่งใช่อ่ะ ฉากเนี้ยแม่งดูดิแพนเข้าไปที่แก้วนะครับ ใช่เลยอ่ะ โอเค จากนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีฝรั่งคนหนึ่งพูด อันนี้ผมไม่รู้เขากำลังพูดถึงอะไรนะ แต่แน่นอนคือพูดถึงการแข่งขันกีฬานะครับ สแต็กนะครับ ก็ไอ้ฉากเนี้ยผมคุ้นมากเลยว่า กล้องที่อะไร dolly ใช่ไหมเข้าไปหาโทรศัพท์เนี่ยมันเหมือนหนังเรื่องอะไรวะ หนังฝรั่งนะครับ ผมนึกไม่ออก ถ้าใครนึกได้ลองบอกนะครับ คือไม่รู้แกใส่อะไรเข้าไปอยู่นะ แต่ผมว่ามันต้องมีบางเรื่องที่ผมเคยดูอะแล้วแบบแพนจากขอบโต๊ะนี่แหละ แล้วก็แพนเข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ
ขายพวกคุณแล้วนะ
ไม่ใช่แพนเนี่ยเขาเรียก dolly นะ
เก่า คุณไม่รู้หรอกว่าอยู่กับพวกเรา
เด็กเล่นใหญ่เหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ จนฉากนี้เว้ย I will kill you คือแม่งโคตรชัด ตอนดูครั้งแรกคือแบบ โอเค ป๋านะครับ ป๋าเทเคนนะฮะ ไหนนะ รูป นี่เลย โอเค ล้อแล้วนะครับ เทเคนนะครับ ฉากในตำนานนะครับ ที่เป็นมีมนะครับ โอเค ไปต่อฮะ ตอนแรกผมไม่เห็นนะครับว่ามันมีเลือดนะครับ จนผมดู 2-3 ครั้ง แล้วก็ไฟสีส้มนะครับ จนมันผมเห็นคอมเมนต์คนหนึ่งนะครับ บอกว่าเลือดนะครับ แล้วก็ไฟสีส้มเนี่ยมันคล้ายๆหนังเรื่อง Whiplash นะครับ ใน Whiplash ตอนจบเนี่ยก็มีการตีกลองนะครับ จนเลือดออกนะครับ ก็ยังตีอยู่ แล้วก็ใน Whiplash นะโทนตอนนั้นมันเป็นสีส้มสีเหลืองๆด้วยนะครับ ก็ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง Whiplash นะครับ ก็กล้าใส่เนาะพี่เต๋อ
Good luck.
กุหลักคือบรรเลงเหมือน Star Wars เลยอ่ะอันเนี้ย แต่ทำมากไม่ได้ อันเนี้ยก็รถวิ่งแบบเนี้ย คือพี่เต๋อก็ไม่เคยทำแบบนี้นะครับ อันนี้คือหนังฝรั่งเลย
He's fast. Furious.
อันนี้นึกไม่ออกว่าเรื่องอะไร
Nothing like this before.
ก็ ไม่มีอะไรอะ
Hey you
อันนี้ ตีปุ๊บแล้วก็มีแบบเหมือนผงอะไรลงเหมือนจากข้างล่าง อันนี้มันต้องเป็นเรื่องอะไรสักอย่างนะครับ มันต้องเป็นหนังในตำนานอะ ผมว่าพี่เต๋อต้องมาเฉลย ถ้าแกดูคลิปผมนะ
ต้อง ชนะ โอเค
ไลฟ์
You จำไว้นะ The enemy who loves us is the most dangerous.
แล้วก็มียาย่านะครับโผล่มา
You like action movies, right?
ไอ้เมื่อกี้ ชอบหนังแอคชั่นใช่ไหม คือผมเคยเห็นแกโพสต์ด่าอยู่นะ ไม่ด่าเดี๋ยวบ่น บ่นว่า เอ้ย ทำไมหนังพี่เต๋อมันเหนื่อย มันช้า ชอบหนังช้า หนังช้าบ่นมากใช่ไหม หนังเร็วแม่งเลยอะไรเงี้ย Fast and Feel Love อันนี้คือฟอนต์ The Fast ชัดๆนะครับ ชื่อไทยไม่ค่อยพีค เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ โคตรโหด อันเนี้ย ชนเว่ยเนี่ยคือโฟคิง นะครับ ผมไปเห็นแกไปคอมเมนต์กับเพื่อนแกเนาะในเพจนะ แกบอกว่า ไอ้ฉากเนี่ยมันถ่ายที่หลังเว้ยชนเว่ยอ่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดถ่ายที่หลังเนี่ยแสดงว่าแกแม่งกำลังล้ออยู่ ล้อหนังหลายๆเรื่องนะครับ หนังไทยด้วยนะ ผมเห็นแกบอกว่า แกถ่าย One for the Road ด้วย ถ่ายแกล้ง One for the Road นะครับ ก็ไม่รู้ยังไงต่อนะ คือ น่าสนใจฮะ Fast and Furious สำหรับผมนะ คือตอนนี้ผมยังมองไม่ออกว่าหนังมันจะเล่าเรื่องอะไรนะครับ แต่ประเด็นหลักๆก็คือการแข่ง สแต็ก นะครับ ที่แบบความแก้วเนาะเร็วๆนะ ก็ไม่รู้เขาจะเล่นแบบไหน เป็น coming of age หรือเปล่า หรือ อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีหนังรัก มีรักด้วยอ่ะ ต้องมีรักอ่ะ พี่เต๋อต้องมีรัก แต่รักแบบไหน แปลกๆขนาดไหน ต้องดูครับ ผมจะดูให้ได้ อันนี้คือ teaser นะ teaser คือการบอก mood and tone ของหนังเนาะ แต่ยังไม่บอกว่าหนังมันจะเล่าอะไร เราคอยดูตัวอย่าง น่าจะเดือนหน้ามั้ง ผมว่าเดือนหน้าแหละ คงจะมานะครับ ก็ รอดูครับว่าพี่เต๋อก็จะเล่นอะไรอีกนะครับ ผมว่าคงปล่อยของอีกเยอะนะครับ นอกจากหนังมาเวลที่เราต้องมาแกะตัวอย่างนี่เป็นเรื่องนี้อีกนะ ต้องมาแกะตัวอย่างเนี่ย พี่เต๋อแกก็ ทำการบ้านมาดีนะครับ โอเค แล้ววันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรยังไง หรือผมผิดตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ พอดีผมอาจจะแบบวิเคราะห์ผิดก็ได้กันนะ แต่ว่า ผมยังติดใจกับภาพ3ส่วนอย่างเงี้ย มันเหมือนหนังของ หนังอะไรวะหนังผีอะ ที่อยู่ในบ้านอะเรื่องอะไรวะ หนังของ สตีเฟนคิงอะที่เป็นหนังผีในบ้านอะ โอ้จำชื่อไม่ได้เฉยเลยอะ มันเหมือนกันมากเลยครับโทนอย่างเงี้ยมี grain มีอะไรเงี้ยมันเหมือนมากเลยนะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวลองคอมเมนต์บอกนะมันคือเรื่องอะไรผมจำไม่ได้ที่เป็นหนังในตำนานอะที่เป็นบ้านคนอะ The Shining The Shining คือเหมือนจังวะ การออกแบบนะมันเหมือนมากนะครับมันเหมือนมากเหมือนมากๆเลยไม่รู้ว่าใช่ไหมหรือผมคิดไปเองนะแต่ว่า เหมือนอะ <laughs> โอเค ก็หมดแล้วครับผมก็น่าจะพูดหมดแล้วมั้งอาจจะมีคนคิดเหมือนผมก็ได้นะไอ้ Forrest Gump นี่คือชัวร์นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ